สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์คลิปที่พลได้มีการพูดที่ว่า
อย่างของรูทินแซดบายมั่งมีของพี่อ้อม พี่อ้อมได้นำผลิตภัณฑ์นะครับ เข้าไปหานะครับ บุคคลท่านหนึ่ง ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ ลุงก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรนะครับ ลุงก็ไม่ได้ขัด มันเป็นสิทธินะครับของแบรนด์นั้น เขาจะนำไปเสนอที่ไหนก็ได้นะเราพูดคุยกันแล้ว ก็หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ การนำเสนอนะครับ ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาริพีซนะครับบายคุณรัชนี ผลิตภัณฑ์รีอา ผลิตภัณฑ์รูทีนแซดบายมั่งมีของพี่อ้อม หรือแม้กระทั่งนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับ ที พี สกินของลุงกับป้า นิยามนี้นะครับ ถ้าโปรไหนนะครับสินค้าโปรไหนนะครับ ที่ลุงไม่ได้เอ่ยนะครับ ที่ลุงไม่ได้บอก ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะอุดหนุนนะผลิตภัณฑ์ ลุงก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ลุงไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ไหนนะครับ ที่ขายนะครับที่ขายในนามคนอื่นนะครับ ลุงก็จะไม่ได้นะครับลุงก็จะไม่ได้ค่า ลุงก็ไม่ได้ส่วนลุงก็คือสรุปคือลุง ไม่ได้ ส่วนแบ่งทางการตลาด นะครับคือค่าคอมมิชชั่นลุงก็จะไม่ได้รับ
เขาเล่าว่าเนาะ เขาเล่าว่า แบรนด์ทุกแบรนด์น่ะ จะไม่อยู่กับลุงแล้วนะคะเนื่องด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มาวันนี้ภาพที่เห็นนะคะพี่ขอเรียนยืนยันว่า ทุกแบรนด์ยังอยู่กับลุงเหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะตัวพี่เองเนี่ย มีหลายท่านถามว่า จะทิ้งลุงไหมจะไม่อยู่กับลุงหรือเปล่าพี่ไม่ตอบว่าอยู่หรือไม่อยู่แต่พี่จะตอบว่า ลำบากกว่านี้ก็อยู่มาแล้ว
คุณสันตติกุลยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า ก่อนที่จะไลฟ์สดต่อว่าแบรนด์ลูทินแซดบายมั่งมี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ ไปหาพรีเซนเตอร์คนใหม่ พลต้องถามตัวเองก่อนว่าพลมีความจริงใจ ให้กับแบรนด์พันธมิตรธุรกิจเหล่านี้ดีพอหรือยัง พลเอาแต่ได้ส่วนแบรนด์อื่นเขามีแต่ให้ ให้จนบางแบรนด์ใช้งบทางการตลาด ทุ่มให้กับพลจนเขาขาดทุนด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้หลายแบรนด์เขามอบเงินให้พลมาแล้วเท่าไหร่ เมื่อไม่นานมานี้ที่เห็นเห็นก็ชามาดิพีท ให้ค่าแรกเข้า ห้าหมื่น บาทกับพล งานเลี้ยงปาร์ตี้ต่างๆค่าอาหารเท่าที่รู้มา พลก็ขอได้จากแบรนด์เหล่านี้ไม่ใช่หรือ แล้วสิ่งที่พลตอบแทนแบรนด์เหล่านี้คืออะไร จัดงาน เอฟ ซี Meet and Greet วันที่ เจ็ด เมษายน โดยไม่เชิญแบรนด์พันธมิตรเหล่านี้ ทั้งทั้งที่เขาเข้ามาช่วยเหลือพล และครอบครัว ในยามที่ตกยาก พลทำธุรกิจเห็นแก่ได้มากเกินไป ยังมีสินค้าของตัวเองยิ่งเห็นแก่ได้ พลกันท่าแบรนด์อื่นหมด มารยาททางธุรกิจของพลแทบไม่มีเลย สำเนียกตัวเองด้วยขาลงแล้ว อีกหน่อยพลจะเหมือนกับน้องหมา นอนป่วยอยู่ข้างถนนเพียงลำพัง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เพียงขอให้คำกล่าวนี้เป็นจริงในเร็ววันค่ะคุณสัน คุณสันตติกุลได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า เมื่อเช้ามันออกมาไลฟ์ว่าแบรนด์บายมั่งมีครับ มันโกรธที่เขาไปหาพรีเซนเตอร์คนใหม่ เกิดมาไม่เคยเห็นคนอะไร ไม่เคยรู้จักบุญคุณใคร เนรคุณได้ทุกคน ไม่มีคำไหนจะบรรยายเลยค่ะ ดูๆแล้วนะคะคนอื่นที่เขาตั้งใจทำมาหากินน่าจะไปจ้างคนเหล่านั้น นี่อะไรจะพากันมาอกอับเพราะคนมีคดี เราจะไปเอามาตรฐานคนทำธุรกิจมาใช้กับจำเลยคดีฆ่าเด็กไม่ได้ มันไม่รู้จักมารยาทหาหิวอะไรหรอกครับ พูดเหมือนน้าว่าเลย จีปากจีบคอ พูดจริงใจไม่มี มีแต่จริงโจ้ เจ้าของแบรนด์กับจำเลยนั่งแถลงข่าว ดูอึดอัดกันหมดเลยเนาะ ดูมีอะไรในใจ ไม่สนุกสนาน เหมือนคนร่วมงานกันด้วยดี เหมือนมีผลประโยชน์ที่ไม่ค่อยจะลงตัว แต่บอก เอฟ ซี ไม่ได้ ขออนุญาตขำนะคะ วันนี้แกพูดอะไร ทำไมหน้าแกเศร้าจังวะ ฮ่าฮ่าฮ่า นั่งอมทุกข์แสนสาหัส สร้างภาพให้ดูว่าตัวเองนี้ไม่คิดอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า คดีใหญ่ๆใกล้เข้ามาทุกวัน แกกับนางเธอคิดจนหลอนนี่ เมื่อวานคงผิดหวังที่ไม่มีแบรนด์ไหนมามอบเงินปลอบใจ สาธุสาธุ ก็เข้าใจนะว่าการทำธุรกิจต้องมีการแข่งขัน แต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกรอบกติกา มารยาทนะจำเลย ลืมไปคงไม่เคยมี คุณสันตติกุลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ดาราชื่อดัง วันหนึ่งแก่ตัว ยังต้องมารับบทพ่อแม่ พลไม่ใช่ดารา พลเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กเล็ก พลขาลงแล้ว พลคิดว่า พลนั้นจะยืนหนึ่งตลอดกาล ให้แบรนด์เขาจ้าง จ้างคนเป็นพรีเซนเตอร์ไปตลอด พลโง่จริง หรือแกโง่ ไปซื้อไอโฟน วันนี้ไปซื้อมอไซค์ให้คนโต ขี่ไปโรงเรียน รวยจัด แต่ไลฟ์ตีหน้าเศร้า บอกให้ซื้อสินค้ามันเยอะๆ เพื่อใช้ในการสู้คดี ถ้า เอฟ ซี มันยังตาไม่สว่าง ก็ช่างมัน อยากรู้ไอ้คนที่โอน มันใช้มือถือรุ่นไหน สมเพช ไม่นานทุกคนเขาก็จะออกจากจำเลย เพราะเห็นธาตุแท้ สามล้อถูกหวยก็แบบนี้แหละค่ะ สุดท้ายมันก็กลับไปสู่สภาพเดิม ต้องสมน้ำหน้า เวรกรรมตามสนองมันอย่างสาสม ใบหน้ามองค้ำ ใกล้มาแล้วนะ คงจะนอนผวา คุกคุกคุก บักพวยพูดเหมือน เอฟ ซี ควายเป็นสมบัติของมัน ที่มันจะลาก เอฟ ซี ควายไปทางที่มันจูงเนาะ ทำไมฉันต้องทำปากตามมัน กว่าจะฟังจบ ฮ่าฮ่าฮ่า